นั่งอยู่กับที่
เสิร์ฟอาหารครับ เป็น
หากท่านอยู่ในห้องน้ำ
ทูน่าสลัด
และเห็นสัญญาณรัดเข็มขัดนิรภัยปรากฏ
มีน้ำ
ให้รีบกลับไปยังที่นั่งของท่านพร้อมรัดเข็มขัดนิรภัย
แล้วก็ทูน่าสลัด
และงดใช้ห้องน้ำจนกว่าสัญญาณแจ้งเตือนรัดเข็มขัดจะดับลงเป็นคำแนะนำด้านความปลอดภัยและขอให้มีความสุขตลอดการเดินทางค่ะ
กับขนมปังครับ ก็จะเป็นอาหารว่างมักจะเป็นอาหารแนวตะวันตกนะครับเพราะว่า มีคนต่อเครื่องกับการบินไทยเยอะครับกับ
中须知。
Thai Smile แล้วก็เป็นไฟล์จากต่างประเทศก็เยอะเหมือนกัน ก็วันนี้มากิน
安全带
แซนด์วิชนะครับ บนฟ้าครับ
为了您的安全，在入座时保持安全带紧扣。如果在使用卫生间时看到安全带指示灯亮起，请您快速回到座位，系好安全带。直到安全带指示灯关闭后，才可以再次使用卫生间。
ทูน่าแล้วมี แต่งรสอะไรเปรี้ยวๆคล้ายๆกับแต่งดอง
航班全程禁烟，请不要在机舱或是卫生间内吸烟。泰国微笑航空感谢您关注我们的安全介绍，为您衷心祝福。
อร่อยนะครับ เป็นขนมปัง ถ้าเป็นแบบขนมปังฝรั่งเศสจะชอบมากกว่านี้ครับ นี่เปลือกมันนิ่มหน่อย อันนี้ก็ความชอบส่วนตัวครับ นอกจากน้ำดื่มแล้วก็มีผ้าเย็น ใส่มาในถุงนะครับ มาเสิร์ฟครับ ผมก็ โค้กหนึ่งกาแฟหนึ่งครับขอเข้ามา วันนี้สบายครับ ไม่มีใครนั่งข้างเลย เหมือนกับนั่ง business ครับสบาย จิบกาแฟครับบรรยากาศบนเครื่อง แต่ผมมีความรู้สึกว่ากาแฟของการบินไทยอร่อยกว่านะ <laughs> ไม่รู้อุปทานไปเองหรือเปล่า ชีวิตคือการเดินทางครับ ไปกันต่อ